ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง วิญญาณเป็นสิ่งที่เกิดดับ ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับ ปฏิบัติสมถวิปัสสนาหน้า 204 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ 16 หน้า 116 ข้อที่ 235 ภิกขุทั้งหลาย ปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วจะพึงเบื่อหน่ายได้บ้าง พึงคลายกำหนัดได้บ้าง พึงปล่อยวางได้บ้าง ในกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่าภิกขุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ความก่อขึ้นก็ดี ความสิ้นไปก็ดี การถือเอาก็ดี การทอดทิ้งร่างไว้ก็ดี แห่งกายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ ย่อมปรากฏอยู่ เพราะเหตุนั้น ปุถุชนผู้มิได้สดับแล้ว จึงเบื่อหน่ายได้บ้าง จึงคลายกำหนัดได้บ้าง จึงปล่อยวางได้บ้าง ในกายนั้น ภิกขุทั้งหลายส่วนสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ปุถุชนผู้มิได้สดับแล้ว ไม่อาจจะเบื่อหน่ายไม่อาจจะคลายกำหนัด ไม่อาจจะปล่อยวางซึ่งสิ่งนั้น <coughs> ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ภิกขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุว่า สิ่งที่เรียกว่าจิตบ้างมโนบ้าง วิญญาณบ้าง เป็นสิ่งที่ปุถุชนผู้มิได้สดับแล้ว ได้ถึงทับแล้วด้วยตัณหา ได้ยึดถือแล้วด้วยทิฏฐิ โดยความเป็นตัวตนมาตลอดกาลช้านานว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรา นั่นเป็นตัวตนของเรา ดังนี้ เพราะเหตุนั้นปุถุชนผู้มิได้สดับแล้ว จึงไม่อาจจะเบื่อหน่าย ไม่อาจจะคลายกำหนัด ไม่อาจจะปล่อยวางซึ่งสิ่งที่เรียกว่า จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นได้เลย <coughs> ภิกขุทั้งหลายปุถุชนผู้มิได้สดับแล้วจะพึงเข้าไปยึดถือเอากาย อันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ โดยความเป็นตัวตนยังดีกว่า แต่จะเข้าไปยึดถือเอาจิต โดยความเป็นตัวตนไม่ดีเลย ข้อนั้นเพราะเหตุใดเล่า ภิกขุทั้งหลาย ข้อนั้นเพราะเหตุว่า กายอันเป็นที่ประชุมแห่งมหาภูตะทั้งสี่นี้ ดำรงอยู่ปีหนึ่งบ้าง2 ปีบ้าง3 ปีบ้าง4 ปีบ้าง5 ปีบ้าง10 ปีบ้าง20 ปีบ้าง30 ปีบ้าง40 ปีบ้าง50 ปีบ้าง100 ปีบ้างเกินกว่า100 ปีบ้าง ก็ยังมีปรากฏอยู่ ภิกขุทั้งหลายส่วนสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้าง วิญญาณบ้างนั้น ดวงอื่นเกิดขึ้นดวงอื่นดับไปตลอดวันตลอดคืน ภิกขุทั้งหลาย นักเล่นกล หรือลูกมือของนักเล่นกล พึงแสดงกลที่หนทางใหญ่สี่แพร่ง บุรุษผู้จักขุเห็น กลนั้น ย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเห็นอยู่เพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ กลนั้น พึงปรากฏเป็นของว่างเปล่าเป็นของหาแก่นสารมิได้เลย ก็แก่นสารในกลนั้นจะพึงมีได้อย่างไร แม้ฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ฉันนั้นก็เหมือนกัน วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เป็นอดีต อนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม ภิกขุเห็นวิญญาณนั้น ย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อภิกขุนั้นเห็นอยู่เพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ วิญญาณนั้นย่อมเป็นของว่างเปล่า เป็นของหาแก่นสารไม่ได้เลย ก็แก่นสารในวิญญาณนั้น จะพึงมีได้อย่างไร